ใครก็ได้ช่วยบอก ไม่ต้องช่างมันเถอะ สอน ซันเปิดความคิดเห็นหน่อยนะครับทุกคน เพราะว่าซันเขาเปิดไม่เป็น ตอนนี้เขาทำคลิป แล้วก็มันมี คลิปช่องผมมาด้วย ใน ช่องของเขา มันมีคลิปชื่อผมมาด้วย ก็ไม่เป็นไรนะครับก็อย่าไปว่าเขาเลย Discord มันเป็นอะไรหนักหนามันส่งมาทุกทีเลย อ่ะช่วยสอนซันเปิดความคิดเห็นหน่อย จะเปิดความคิดช่วยสอนซันเปิดความคิดเห็นหน่อยนะทุกคน ก็ช่วยสอนด้วย ส่งอะไรหนักหนาวะ สอนด้วยนะครับสอนซันหน่อย สอนช่องของซันหน่อย เพราะว่าช่องซัน เขาเปิดความคิดเห็นไม่เป็น ผมลองไปเปิดดูแล้ว แต่ผมเป็นอีกคนหนึ่ง มันส่งอะไรกันนักหนาว่า Discord อ่ะ ท่านผู้ชมก็ช่วยสอนซันหน่อย นะครับ อ่ะแค่นี้แหละว่าจะมาบอกว่าช่วยสอนซันเปิดความคิดเห็นหน่อยนะครับ